อยากรู้เรื่องเงินเดือนที่ทุกคนรอคอยในเดือนตุลาคมนี้หรือเปล่า จินตนาการดูสิถ้าคุณเป็นข้าราชการ หรือผู้เกษียณที่ต้องวางแผนชีวิตการเงินให้พอดีกับวันรับเงินเรื่องนี้มันสำคัญมากจริงไหม วันนี้เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการเงินบำนาญและเงินเดือนทหาร ในตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยแต่ก่อนอื่นบอกก่อนว่าจุดนี้สำคัญมาก เพราะรัฐบาลได้ปรับระบบให้ยืดหยุ่นขึ้น เพื่อคนทำงานภาครัฐแต่ที่นี่แหละที่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องเลือกเองล่ะ มาดูกันให้ละเอียดว่าอะไรเป็นอะไร และวันที่สำคัญสำคัญที่ไม่ขอวรพลาดนะครับ สำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำที่เฝ้ารอเงินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันโอนเงินไว้ชัดเจนแล้ว เพื่อให้ทุกคนเตรียมตัวได้อย่างสบายใจ โดยแบ่งการจ่ายออกเป็นสองรอบในเดือนเดียวกัน เพื่อให้มีโอกาสจัดการเงินได้ง่ายขึ้นอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นครูหรือพนักงานในหน่วยงานรัฐ คุณอาจเลือกรับเงินครึ่งหนึ่งตอนต้นเดือนเพื่อจ่ายค่าครองชีพ และอีกครึ่งตอนปลายเดือนเพื่อวางแผนเที่ยวหรือซื้อของใช้ในบ้าน ซึ่งนโยบายนี้เริ่มใช้มาตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วล่ะ รอบที่หนึ่ง โอนเงินในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สอง โอนเงินในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่รู้หรือไม่การเลือกรับเงินเดือนสองรอบต่อเดือนนี้ เป็นไปตามความสมัครใจเท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรถ้าอยากรับครั้งเดียวตอนปลายเดือนเหมือนเดิม แต่ถ้าอยากลองเพื่อความยืดหยุ่น คุณต้องแจ้งความประสงค์ปีละครั้งในช่วงเวลาที่กำหนดนี่และจุดที่หลายคนอาจบ่นว่าทำไมต้องยุ่งยากนัก แต่คิดดูสิมันช่วยให้คุณควบคุมเงินได้ดีขึ้น ไม่ใช่เรื่องเสียเวลาเปล่าเลย ช่วงเวลายื่นเอกสาร ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสารที่ส่วนราชการที่คุณสังกัด ความประสงค์ที่แจ้งจะมีผลตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปถ้าคุณไม่แจ้งอะไรเลยก็จะได้เงินเดือนในรอบที่สองเท่านั้นอย่างนี้ก็ยืดหยุ่น ดีนะแต่บางคนอาจคิดว่าทำไมรัฐไม่ให้ทุกคนรับสองรอบ โดยอัตโนมัติละนี่คือจุดที่อาจเกิดข้อโต้เถียง เพราะบางคนเห็นว่าเป็นสิทธิที่ควรมีตั้งแต่แรก แต่ฝ่ายตรงข้ามอาจบอกว่าเพื่อลดภาระการจัดการระบบ ส่วนผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่รับเงินบำนาญรายเดือนก็มีกำหนดการชัดเจน เช่นการกรมบัญชีกลางประกาศวันจ่ายสำหรับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว เพื่อให้คุณวางแผนใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจ เช่นถ้าคุณเป็นผู้เกษียณคุณอาจใช้เงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือเที่ยวกับครอบครัวโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินไม่พอ วันโอนเงินบำนาญรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาด เพราะเงินบำนาญมักโอนพร้อมกันทั่วประเทศ แต่ถ้ามีปัญหาเล็กน้อยคุณอาจต้องติดต่อกรมบัญชีกลางเพื่อตรวจสอบ สำหรับทหารกองประจำการที่รอเงินเดือน ก็มีกำหนดการของตัวเองเช่นกันโดยเงินเดือนรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้โอนเข้าไปแล้ว เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่สำหรับรอบตุลาคม ที่ยังรออยู่จะโอนในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าคุณเป็นทหารคุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องรอกันนานแต่ระบบนี้ช่วย ให้รัฐจัดการงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานการณ์โอนเงินเดือนกันยายน โอนแล้ว เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้ หกสิบแปด สถานการณ์โอนเงินเดือนตุลาคม ยังรอดูแต่กำหนดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่แหละจุดที่อาจทำให้หลายคนถกเถียง เพราะบางคนอาจมองว่าการจ่ายเงินเดือนทหาร ควรทันท่วงทีกว่าเดิม เพื่อไม่ให้กระทบต่อกำลังใจ แต่ฝ่ายรัฐ อาจเห็นว่าเป็นการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณคุณคิดอย่างไรบ้างล่ะ การแบ่งรอบจ่ายเงินแบบนี้เป็นความคิดที่ดีที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น หรือมันซับซ้อนเกินไปจนไม่คุ้ม และถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณจะเลือกจ่ายสองรอบหรือไม่ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์เลยครับ เราอยากรู้ว่ามีใครเห็นต่างกันหรือเห็นด้วยกันบ้าง